เช้าๆเราก็มา ประพฤติปฏิบัติร่วมกัน นี้ก็เป็นวันพิเศษ วันสำคัญ เป็นวัน เริ่ม ทำสิ่งดีๆ จริงๆฤกษ์เนี่ย ดีทุกวันเลย ถ้าวันนั้นๆเราทำความดี เพราะฉะนั้น ก็ขอให้เรา วางศิลาฤกษ์ทุกวันแล้วกัน ไม่จำเป็นต้องวันนี้ วางศิลาฤกษ์ ยังไงวางทุกวัน ก็ วางศิลาฤกษ์ที่ใจของเราเนี่ย เรา บางทีไปยึดติดกับการวางศิลาฤกษ์ในพิธีกรรมต่างๆ แต่เรา ไม่ได้สร้าง เขาเรียกว่าสถานที่วางศิลาฤกษ์ในใจเราเลย เมื่อเรา สร้างสถานที่ที่มันเหมาะสม สร้างสถานที่ที่มัน น่าอยู่ สิ่งดีๆทั้งหลายมันก็จะตามมา เหมือนกันกับวันนี้ที่เราได้สร้าง สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นมงคล ทั้งกับ ตัวเราเองก่อน มันเป็นมงคลตั้งแต่ยังไม่สร้างเลย ตั้งแต่คิดที่จะทำ ตั้งแต่ร่วมมือกันทำ ตั้งแต่ การดำเนินงาน เห็นเป็นขั้นเป็นตอน จนวันนี้ก็ได้เห็น รูปร่าง เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง จริงๆแล้ว พระธาตุวิมุตติธรรมเนี่ย มันเสร็จตั้งแต่เราคิดแล้ว มีครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งนะ จะเล่าให้ฟัง ท่านพากันไปเดิน เขาเรียกธรรมยาตรา ทุกๆปีท่านจะไปเดิน เป็นการเดินอนุรักษ์ธรรมชาติ จากลุ่มน้ำลำปะทาวก็ไปทาง แถบทางอีสานเนี่ย พระอาจารย์ ท่านได้รับคำถามเป็นปัญหา จากคณะ ที่เดินทาง ว่ามันไกลจังเลย เมื่อไหร่จะถึงครับ ครูบาอาจารย์ท่านก็เมตตาตอบ มันถึงทุกก้าวอ่ะ มันถึงแล้ว จุดหมายที่เรากำลังไปเนี่ย มันถึงตั้งแต่ที่เราเริ่มก้าวย่างเข้าไปแล้ว มันถึง ใกล้เข้าไปทุกที เพราะฉะนั้น วันนี้ก็เป็นนิมิต เป็น วันที่ดีที่พวกเรา มาร่วมกันปฏิบัติธรรมก่อนเริ่มพิธี ก่อนเริ่มสิ่งดีๆ พุทธเจ้าท่านสรรเสริญ มากที่สุดเลยนะ คือการปฏิบัติบูชา การสร้างเจดีย์ การสร้าง สิ่งปลูกสร้างพระธาตุแบบเนี้ย ท่านก็สรรเสริญ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้บุคคลที่เขายังต้องการที่พึ่งทางวัตถุ เขาต้องการที่พึ่งที่เป็นรูปธรรมเนี่ยให้เขาได้มาเห็นให้เขาได้มาสัมผัสแล้วก็ทำให้จิตใจเขาอิ่มเอมเบิกบานสงบร่มเย็นแล้วก็ ค่อยๆทำให้จิตใจเขา มีความตั้งมั่นในพระรัตนตรัย ส่วนพวกเราเนี่ย ในฐานะที่เราใกล้ชิดพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ให้เรา ขยับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งคือการ บูชาด้วยการปฏิบัติ ใช้ กายนี้ใจนี้บูชาพระพุทธเจ้า ทุกๆครั้ง ที่เราหายใจเข้า เราหายใจบูชาพระพุทธเจ้า ทุกๆครั้งที่เราหายใจออก เราบูชาพระพุทธเจ้า ต่อไปนี้เราจะไม่หายใจทิ้งแล้ว เราจะหายใจ บูชาพระองค์ เราจะหายใจ เพื่อระลึกถึงบุญคุณของท่าน ที่ทำให้เรา ผู้ที่ยังมีความทุกข์อยู่เนี่ย ได้พอเห็นแสงสว่าง และพ้นออกจากความทุกข์นั้นๆก็ขอให้เราใช้ช่วงเวลาที่มีอย่างจำกัด ให้คุ้มค่าที่สุด ต่อไปนี้ก็จะเงียบเสียงเพื่อให้เราอยู่กับตัวเอง ค้นเข้าไปดูว่า ไอ้ศิลาฤกษ์ที่เราจะวางในใจเราเนี่ย มันวางได้ไหม เราเตรียมสถานที่ หรือยัง ก็ลอง หาสถานที่นั้นดู สถานที่นั้นก็คือวิหารธรรมบ้านของใจเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ใช้พุทโธ พุทโธ พุทโธ นึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงพระธรรม นึกถึงพระสงฆ์ นึกถึงพระรัตนตรัย ขอให้พวกเรานึกถึงแบบนี้ ภาวนาร่วมกันก่อนจะได้ยินเสียงสัญญาณระฆัง